จริงๆผมก็เคยทำ Etsy มาก่อน แล้วก็เคยยิง ad ด้วย เออ ปรากฏเท่าทุน ตกลงเนี่ยมันยิงแล้วมันได้กำไรจริงไหมครับ Etsy Ads เนี่ย
การลง ad ของ Etsy Ad ก็คือการไม่ให้เราทำอะไรเลยนอกจาก on กับ off ค่ะ
อ่า
ช่วงเทศกาลเนี้ยขายดีมากเลยแบบอยากเผาเผาไว้มันก็ได้ยอดแบบ สามสี่ เท่าอ่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขี้เกียจศาสตร์ เรื่องยากๆทำกันทำไมครับ ผมโฮสต์มัตสึโอะครับ
อลิสค่ะ
โพสคอนครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Etsy ครับ เพราะว่าคลิปที่เกี่ยวกับ Etsy ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันค่อนข้างฮอต แล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยโฮสต์อลิสของเราบอกว่าถ้าใครสนใจเรื่อง Etsy Ad เนี่ยให้คอมเมนต์ว่าโค้ดกวงแปดแปดแปด
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
คนละคลิปครับ
อ๋อ คนคนละอัน
เออ
อ่า
โอ้ยคลิปนั้นเขาเม้นโอ้ย Etsy Ad Etsy Ad เต็มไปหมดเลย
อ๋อให้เมนว่า Etsy Ad
เออ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นกรรมครับ กรรมคือผลของการกระทำ
ครับ
ครับ ก็คือไปบอกให้เขาคอมเมนต์แล้วมีคนคอมเมนต์มา
ครับ
ก็เลยวันนี้เลยต้องมาคุยกันเรื่อง
ใช้กรรมนะ
ใช่ครับ ใช้กรรมคุยกันเรื่อง Etsy Ad งั้นผมเปิดประเด็นด้วยที่ว่าจริงๆผมก็เคยทำ Etsy มาก่อน แล้วก็เคยยิง ad ด้วย
อ่ะ
เออ ปรากฏเท่าทุน
เท่าทุน
อืม ตกลงเนี่ยมันยิงแล้วมันได้กำไรจริงไหมครับ Etsy Ad เนี่ย
ถ้าเข้าไปในกลุ่ม Etsy Seller อะเวลาเขาเข้าไปดูอะเขาก็จะมีความเห็นสองฝ่ายก็คือบางคนก็บอกว่ามันอะเสียเปล่าเปลืองแบบเอาไปทำวิธีอื่นดีกว่าเอาไปใช้วิธีการ Pinterest เอยหรือว่าเอาไปยิง Facebook Ad เอยอะไรอย่างนี้จะดีกว่าก็คืออันเนี้ยเป็นความคิดเห็นของคนที่ยิง ad เจ๊ง
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนที่บอกว่าเขาก็มาโชว์ยอดเหมือนกันว่าเขาอะยิง Etsy Ad แล้วเขาได้ผลดี
อืม
อืม
เนี่ยผลงานจากการยิง Etsy Ad ทั้งนั้น
อืม
เขาก็ให้โชว์ยอดว่าเท่าไหร่ได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะก็คือในฐานะที่เอ๋อะเป็นคนที่ทำ Etsy มาสักพักแล้วและเอ๋เป็นคนที่ยิง Etsy Ad แล้วเอ๋ได้กำไรเลยจะมาเล่าในมุมมองว่าทำไมเอ๋ถึงยิงได้กำไรและถ้าท่านผู้ฟังยังยิง Etsy Ad ไม่เป็นหรือว่ายังยิง Etsy Ad แล้วยังขาดทุนอยู่หรือว่าอาจจะมือใหม่แล้วยังลังเลว่าควรจะยิงดีไหมยิง Etsy Ad ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองฟังแล้วก็เกลาความรู้ไปกับเอ๋แล้วกันค่ะว่าเอ๋ทำยังไงไปบ้างเผื่อเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กับร้านตัวเองอย่างท่านจ่างเนี่ยเวลาทำ เค ดี พี เนี่ยค่ะยิง ad ไหมคะ
ยิ่งครับ
แล้วการยิง ad ท่านจ่างแบบต้องทำอะไรบ้างคะกระบวนการ
คืออย่างใน Amazon เนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายกับของ AdWords ก็คือมีทั้งยิงแบบ auto แล้วก็ยิงแบบ manual หลักๆผมก็จะยิงแบบ auto กระบวนการก็คือไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเลือกหนังสือเล่มที่จะต้องการยิง แล้วก็กำหนด budget กำหนด bid แล้วก็ run แคมเปญ
แล้วพี่กวางอะค่ะเคยยิง ad อะไรมั่ง
พี่ Facebook Ad แล้วกัน ถ้าเอาแบบเอาแบบอันล่าสุดที่ยิงนะ จริงๆ process ก็คล้ายๆกัน auto ได้ manual ได้ แต่โดยหลักการแล้วก็คือมันก็ต้องเลือกพวก audience อะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืมอืม
ทำ creative ทำ copy อะไรพวกเนี้ย
อืม
อืม
Etsy Ad ไม่ใช่ค่ะการลง ad ของ Etsy Ad ก็คือการกด on off
อืม
จบ
หืม มันเลือกกลุ่มเป้าหมายไม่ได้เลยครับ
เอ่อเลือก budget ค่ะ สมมติแล้วเรามีของสิบอย่าง แล้วเราจะเลือกเปิดยิง ad แบบของสิบอย่างเนี่ย เรากด toggle เลยว่า Etsy Ad on สิบอันเลย
อืม
กำหนด budget หนึ่งดอลลาร์
อืม
อืม
อีหนึ่งดอลลาร์เนี่ย มันจะถูก gen ไปในสิบอย่างนี้ค่ะ โดยที่เราจะแบ่งไม่ได้นะ ว่าไอสินค้านี้เอ่อศูนย์จุดห้า ดอลลาร์แล้ว ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์เรากระจายไปที่อื่น ไม่ได้ค่ะ
มันจัดการเอง
มันไม่ให้เราทำอะไรเลยนอกจาก on กับ off ค่ะ
อ่า
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีกลุ่มคนที่
บอกว่าเสียเวลา
ไม่ยิง
อ่า
เออ
มันค่อนข้างจะแบบงงมาก ๆ ว่าแบบไม่มีการใส่ keyword เลย
อื ม
ไม่มีการกรอง keyword ไม่มีการ
อืม
อืม
broad phrase หรือว่า exact
อ่า
ในกรณีที่คุณไม่เคยยิง ad มาก่อนนะคะ Etsy อะค่ะ เขาก็จะกำหนดการยิง ad เป็น tier ก็คือเขาจะเริ่มที่วันละหนึ่งดอลคุณมีสินค้าพันอย่างก็คือหนึ่งดอลแล้วถ้าคุณใช้หมดหนึ่งดอลนั้นเมื่อไหร่อ่ะเขาก็จะเพิ่มให้เป็นวันละสิบดอลถ้าคุณยิง ad เผาไปจนแบบเกินสิบดอลเมื่อไหร่เขาก็จะเพิ่มมาเป็นห้าสิบดอลร้อยดอลอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเขาจะเพิ่มเป็น tier tier ให้ สักพักหนึ่งคุณอาจจะโอเค คุณอาจจะขึ้นไปจนถึงแบบพันดอลแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณใช้ไม่หมด คุณอาจจะใช้สักเหลือสามร้อยดอลอะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่ง ad มันก็จะโดนปรับ limit ให้เหลือห้าร้อยดอลเหมือนเท่าเดิม
อืม
อืม
ซึ่งเอ๋ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำทำไม มันไม่อยากได้เงินร้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็มีหลายครั้งค่ะที่ Etsy Ad ใช้เงินไม่หมด ส่วนใหญ่ใช้ไม่หมดจะด้วยซ้ำ
อืมอืม
อืม Etsy Ad เนี่ยค่ะ คิดค่าใช้จ่ายเป็น pay per click ค่ะ ก็คือคลิกถึงจะเสียตังค์ อย่างที่บอกว่ามันกำหนดอะไรไม่ได้เลยกำหนด keyword กำหนด exact broad phrase ไม่ได้ เพราะฉะนั้น Etsy จะเป็นคนเก็บ keyword เราให้ค่ะ ว่า keyword ไหนลูกค้ามา keyword ไหนมีออเดอร์อาจจะดูแบบเป็นคำที่แบบ โอ้โห ไม่ make sense เลยอะไรเงี้ย ถ้าสมมติเราขาย clip art เงี้ย เราขาย clip art เป็นหมา มันก็อาจจะแบบอยู่ดีก็เป็นแบบ black people อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมา แต่ว่ามันมันไม่ conversion ไงคะ มันไม่ตรง target อ่ะ เออ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะคะ เราควบคุมไม่ได้ค่ะ เราสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องเปิด ad แล้วก็ปล่อยให้ Etsy อ่ะมัน correct correct keyword title แล้วก็ description ที่อยู่ใน listing ของเรา
อืม
ซึ่งไอ้ตรงนี้นะคะ ก็เคยคุยกันใน Etsy แล้วก็สามารถไปดูที่หัวพี่กวงได้นะคะ เคยดู
ครับ
ค่ะ ก็คือมันจะเก็บ correct จาก keyword ที่เราใส่ไปใน title description tag ด้วยนั่นแหละ แล้วการที่ Etsy อะค่ะ มันจะปรับแต่ง keyword ให้เราเองใช่ไหมคะ มันก็ไม่ใช่แบบวันสองวันอะ
อ่า
เออ ถ้าได้ประสิทธิภาพที่สุดนะคะ Etsy จะต้องเก็บ keyword เราแบบ หกสิบ ถึงเก้าสิบวัน
อืมอืม
อืม
คือถ้าเกิดคุณ <laughs> คุณทำคริสต์มาสเนี้ย คุณต้องแบบเก็บตั้งแต่กันยาเลย กันยาหรือว่าแบบสิงหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณควรต้องเปิด ad ตั้งแต่ตอนนั้นเพื่อให้ Etsy เขาได้รู้ว่าสินค้าของเรามี keyword อะไรอยู่ในนั้นบ้าง แล้วเขาก็จะ collect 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 ไปเรื่อยๆ เขาแบบเก็บไปในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ เราก็จะเห็นว่าหน้า report ว่า อ๋อ มีคนเข้ามาด้วย keyword นี้ keyword นี้ เขาก็จะมีนับยอดคลิกค่ะ นับนับยอดคลิกแล้วก็นับยอดออเดอร์ ก็คือมันจะมีแค่สองแถวแค่เนี้ย ก็คือเป็น keyword แล้วก็
จำนวนคลิก
จำนวนคลิก แล้วก็จำนวนออเดอร์ แล้วก็มี toggle ว่าจะเปิดหรือจะปิด จาก keyword อันนี้จะโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ได้แค่นั้น ก็เราเราถึงจะไปแบบเปิดปิดเปิดปิดตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคำถามครับ
ค่ะ
สมมุติผมเปิดร้านใหม่มาเนาะแล้วยิง ad เนี่ยมันจะไปสู้ ad ที่แบบเอ่อร้านเก่าๆที่แบบมีอายุแล้วเนี่ยเขายิงแข่งเนี่ยมันสู้กันได้ไหม
Etsy Ad spoil มาก
spoil ร้านใหม่
spoil ร้านใหม่มากค่ะ มันยิง ad แค่หนึ่งดอลมันก็ขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ
แล้วร้านเก่าเขาไม่น้อยใจอะครับอย่างเงี้ย
น้อยใจสิคะ เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปเก่าอะค่ะ ว่าหน้าหนึ่งของ keyword หินหินอะจะมีร้านใหม่ขึ้นอะสามแถวเลยนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของหน้านั้นเลยอะอืม ก็คนร้านเก่าก็ค่อนข้างจะแบบแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ทีนี้จากที่ฟังมาเมื่อกี้ครับก็จะเห็นว่า Etsy Ad อะปรับอะไรไม่ได้เลยกดได้แค่ on off แล้วก็เลือก keyword ใช่ไหมว่าจะเปิดปิดยังไงทีนี้มันมีส่วนไหนไหมครับที่แบบเราพอจะควบคุมได้แล้วทำให้ ad มันแบบมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอ่ะ
เพราะว่าหลายๆคนน่ะที่เขาเคยยิง Facebook Ad มาหรือว่าใช้ ad อย่างอื่น AdWords มา คนยิง ad ก็ต้องหวังที่จะได้ผลลัพธ์ที่ไวที่สุดใช่ไหมคะ เสียเงินแล้วแต่ Etsy Ad เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนการรดน้ำต้นไม้ค่ะ จะลดแบบพรวดพราดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้ อืม แล้วก็ด้วยความที่มันแบ่งกระจายเงินก็ไม่ได้ budget ก็คือสมมุติคุณมีสินค้าพันรายการ คุณลงไปพันดอลเงี้ยคุณก็จะไปกระจายไม่ได้ว่าเอ๊ะนี่หนึ่งดอลหนึ่งดอลหนึ่งดอลไม่ได้อะค่ะ มันจะไปกระจุกกันอยู่ที่ listing ไหน listing หนึ่งหรือไปกระจายอยู่ที่อะไรสักอันหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง optimize keyword ที่อยู่ที่เวลาเรายิง ad ด้วย แล้วก็ยิงแล้วก็ใน title ก็คือมีสองส่วนนะคะ ก็คือยิง optimize listing ของเรากับ optimize ad ไม่เหมือนกันนะคะสองอันนี้ เดี๋ยวเอจะแยกส่วนละกันด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้ การลอก keyword เฉพาะที่อยู่ใน เอ่อ ที่แบบ Etsy to research research to อะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่สามารถที่จะเพียงพอต่อการที่จะชนะคู่แข่ง หรือบางคนที่อาจจะเห็นเขา showcase กันว่า โห แก้วใบนี้ขายได้ตั้งสองล้าน หรือว่าแบบ โอ้ก๊อปมาเลยดีกว่าก๊อปไลน์ก๊อปชื่อก๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันมีปัจจัยตรงนี้ด้วย มันก็เลยทำให้ผลลัพธ์มันไม่เหมือนคนอื่น
อืม
อืม
ค่ะ research แล้วก็แบบเขาพอเขาขายดีแล้วก็ไปลงทุนซื้อของแล้วมาขายเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณดีๆต่อสินค้าหรืออะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าเจอของขายดีแล้วแบบสั่งมาขายเลย อาจจะขาดทุนได้ค่ะ ตัว Etsy นะคะเอ่อล่าสุดเนี่ยมันสามารถปรับแต่ง target ได้ ซึ่งจริงๆ target เอะก็ไม่เห็นจะต่างกันเท่าไหร่เลย
อืม
ก็คือถ้าเกิดสมมติคุณเข้าไปใน Etsy Ad หน้า Etsy Ad นะคะ แล้วตัวมันจะมีตรงช่องที่ว่า tell us about your store ค่ะ
อ่า
แล้วมันก็จะเขียนว่าเรากดเข้าไปแล้วมันจะเขียนว่า how would Etsy Ad best serve you อยากที่จะให้ Etsy Ad ทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มการมองเห็น เพิ่มยอดขาย โปรโมทสินค้าของคุณ มีอยู่ ห้า ข้อนะคะ ก็ลองไปดูที่ภาพประกอบได้ค่ะว่าตัว Etsy Ad อ่ะ ก็คือนั่นแหละ ก็คือกด on off แล้วก็กำหนด budget แล้วก็มีให้กำหนดตรงเนี้ย แต่ไอ้ตรงเนี้ยมีหลายยูทูบเบอร์นะคะ เขาจะให้แนะนำให้เลือก increase visible and awareness นะคะ ซึ่งเอกก็ไม่รู้เหมือนกันต่างยังไง ใช้มาทุกอันละ มันไม่เห็นไม่จะต่างเท่าไหร่เลย แต่อันนี้ก็เป็นเก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะ แล้วก็การยิง Etsy Ad นะคะ การเลือกสินค้าก็มีส่วนค่ะ เราคงจะไม่ยิงของวันแบบสินค้าวาเลนไทน์เนี่ยวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ขายให้ตรงเทศกาลก็คือเปิด ad ให้ตรงกับก่อนเทศกาลนั้นๆค่ะ
อืม
แล้วก็การติดตามงบงบประมาณต่อวันนะคะ ก็คือให้เริ่มจากการค่อยๆเล็กก่อน เช่นวันละหนึ่งดอลไปจนถึงวันละยี่สิบดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มจากสินค้าน้อยๆ อย่าเพิ่งแบบสินค้าพันอย่างแล้วมันจะตุ้มแบบลง ad ไปทีเดียวเลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเงินมันจะกระจายมั่วซั่วตัวเหล่งแบบเยอะแยะไปหมด
อืม
เคยแบบเอเคยยิง ad แบบวันละร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบมันใช้สามสิบดอลก็มีนะ <laughs> มันไม่เผา มันไม่เผาเงินให้เราเห็นผลลัพธ์อ่ะ เออ นั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันช้า แล้วก็มันก็จะเก็บไปเรื่อยๆ บางบางทีก็สามสิบดอลเพิ่มมาอีกนิดนึง แต่ว่าแบบไม่ไปถึงร้อยดอลมันไม่เผาอะค่ะ อืม ประมาณนั้น ก็เอมีกราฟให้ดูนะคะ ถ้าดูจากกราฟนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าหนึ่งตัวที่เอทำ จะเห็นว่า revenue นะคะ มันจะ สองร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นไป หนึ่งร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ เมื่อเดือนที่แล้ว December นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ยอด เออก็คือเอได้กำไรประมาณ ร้อย ดอล
อืม
ร้อยดอลโดยที่การเปิด ad แล้วหน้านี้นะคะ ถ้าสังเกตข้างล่างนะคะ ตัวจะมีตัวแว่นขยายนะคะ ตัวกรอง keyword ที่เอเล่าให้ฟังว่า Etsy มันเก็บ keyword อะไรมาให้เราบ้างอะค่ะ มันก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงตรงแว่นขยายข้างล่างอะค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็คือ order from this ad ก็คืออาจจะไม่ได้คุณลูกค้าอาจจะไม่ได้ซื้อของอันนี้ แต่ว่าไปซื้อของอย่างอื่นที่อยู่ในร้านเราแทน
อืม
มันก็จะดูได้จากตรงนี้ค่ะ
โอเคครับ แล้วอย่างเงี้ยพอจะมีคำแนะนำอะไรให้กับคนที่ยิง ad แล้วขาดทุนไหมครับ
ก็ อย่างที่บอกล่ะค่ะว่า Etsy Ad อ่ะเขาต้องการการเหมือนการรดน้ำต้นไม้เราพลดพลาดไม่ได้ อย่างแรกก็คืออย่าหว่านเมล็ดเยอะเกินอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้ำอ่ะมันแบ่งกันไปหมดเลย
อ่า
เราไม่สามารถที่จะแบบสมมติรดมี ถ้าเกิดสมมติแบบมีพริกเนี้ย มีพริกมีถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยถั่วงอกมันโตไวกว่าพริก แต่เราแบบรดน้ำเข้าไปมันก็จะแบบทำให้เห็นผลแบบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะเทศกาลค่ะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการยิง ad ให้ดีว่า อย่างที่บอกว่า listing ใหม่ๆ เราจะต้องเปิดให้ Etsy Ad อ่ะเขารู้ก่อนว่าสินค้าเรามี keyword อะไรบ้าง ให้เขาทำความรู้จักกับ เหมือนกับเหมือนเหมือนกับหนุ่มๆอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องคอยแบบดูดีๆก่อนว่าเราอ่ะ เอ๊ะคนนี้อาจจะดูดีนะ แต่ว่าแบบแต่ว่าแบบ เอ๊ะมันจะดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ Etsy จะประมาณนั้น
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการเปิด ad อะค่ะ ถ้าเกิดยิ่งเราแบบเปิดช้ากว่าคนอื่นที่แบบไม่ใช่ หกสิบถึงเก้าสิบ วันแรกอะค่ะ มันจะยิ่งต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้น ต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่า Etsy เหมือนกับไม่ได้รู้เรื่องอะไรของเราเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะ
อืม
อืม
ขาดทุน
อืมอืม
อืม อีกข้อหนึ่งก็คือพอเราเปิด ad แล้วใช่ไหมคะ มันจะมี keyword มาที่ Etsy มัน collect มาให้ มันเก็บมาให้เรา แล้วเราอ่ะดันแค่ไปเปิดแค่ตรงนั้นอ่ะ ไปเปิดว่าอ๋ออันนี้ไม่เอาไม่เอา off off on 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 แต่เราอ่ะไม่ยอมเอา keyword ตรงนั้นอ่ะไปใส่ใน listing ของเราเอง
อืมอืม
ก็คือไม่ได้ทำการ
อืม
optimize listing เราไป optimize ad อย่างเดียว
อืม
อืมอืม
มันก็ทำให้ประสิทธิภาพไม่ดี อย่าเรียกว่าไม่ดีเลย เรียกเรียกว่าสู้คนที่เขา optimize ทั้งคู่ไม่ได้ มันต้องมันต้อง optimize คู่กันระหว่าง ad กับ listing ของเรา อืม โอเคค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมองผลระยะสั้นเกินไป ก็คือคิดว่า อุ้ย เปิดมาสามวันแล้วยังไม่ได้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่พูดว่ามันต้องรอ แล้วก็อาจจะขาดทุนหน่อยในช่วงแรก แต่ว่ารอให้มัน collect อะไรไปก่อนสักสามเดือน เราอาจจะเปิดแบบโฆษณาแบบวันละดอลสองดอลอะไรงี้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่ให้ Etsy ได้เรียนรู้กับของเรา แล้วเราถึงจะค่อยๆ optimize ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อให้ร้านของเราเป็นที่รู้จักกับทางอัลกอริทึมของ Etsy เขาค่ะใช่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครยิง ad อยู่แล้วแรกๆปุ๊บแล้วขาดทุน หรือว่าอาจจะเป็นร้านเก่าแล้วแบบเคยยิงอาจจะแบบไม่ไม่ได้ผลลัพธ์ดังใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูตรงนี้นะคะว่า เอ๊ะเราใจร้อนไปหรือเปล่า
อืมอืม
ค่ะ ประมาณนั้น พี่กวงว่ายิง Etsy Ad เนี่ย มันมีผลต่อยอดขายออร์แกนิกไหม
เอ่อถ้าให้เดา น่าจะมีผล คือถ้าถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นนะที่เคยเจอมาเนี่ยมีผลหมดอืมถ้ายิง ad แล้วขายได้บนแพลตฟอร์มนั้นออร์แกนิกก็จะดีไปด้วย
ใช่ค่ะ Etsy ก็เหมือนกันค่ะ มีผลต่อการขายแบบออร์แกนิกเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าไหนจะรีวิวเอ่ยเซลล์เอ่ย แล้วมันก็ได้รับการพิสูจมาด้วยว่าแบนเนอร์เราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนถึงมาซื้อสินค้าเรา ใช่ค่ะ มันก็มีผลต่อยอดขายออร์แกนิกด้วย อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าก็เป็นจุดสำคัญที่คนมองข้ามนะคะ ก็คือจริง Etsy เขาอย่างที่พูดว่ามันไม่ได้แบบเป็น commercial จ๋าเหมือน Amazon อะไรเงี้ยค่ะ Etsy ค่อนข้างจะรักษาธีมของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็น communication กับ seller กับ customer อะค่ะ เขาจะมีลูกค้าเงี้ย สมมุติเขาเคยซื้อของแล้วแบบเขาชอบอะไรเงี้ย เขามาซื้อใหม่ประจำ ถ้าเกิดออเดอร์อาจจะเป็นรูปดาว ก็คือของเออะบ่อยเลย <laughs> จะเจอรูปดาวแบบวันละคนสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาดีเขาก็จะกลับมาซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นการสร้างฐานลูกค้าจากตรงเนี้ย หรือแม้แต่การสร้างอีเมล listing บน Etsy อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญ ต่อมาก็คือเรื่อง เอส อี โอ ให้แนะนำก็คือพวก title tag description ใส่ให้ครบ alternate ด้วย alternate รูปภาพก็คือใส่ให้ครบ เพราะว่าจะ Etsy จะได้เขาจะได้มี เรื่องราวเราเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราแบบไม่ต้องนั้นมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปิดโฆษณานะคะ ที่ไม่ได้ผล เปิด เปิดไอเนี่ยมาหกสิบ เก้าสิบวันละ ไม่เห็นมีใครมาซื้อเลย ก็ปิดไปซะ Etsy เขาจะได้รู้ว่า อ๋อ อ๋อ คำแบบนี้นะไม่ชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้ไม่ส่งมาใหม่ ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เวลาแหละค่ะ Etsy ถ้าเป็นงาน digital product เงี้ย มันก็จะเหมาะกว่า เหมาะกว่า เพราะว่ามันสามารถที่จะทำราคาได้ แล้วก็ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องแบบมีสต็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่า Etsy ค่า Etsy Ad ตอนนี้มันก็จะหักลบกับตัวค่าราย รายได้เรา ก็คือเราก็แทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นสินค้าที่เป็น physical product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆที่เอเล่าให้ฟังว่าเปิดร้านแรกๆอ่ะ ขาย physical product อ่ะ โอเค อาจจะขายได้ดี เพราะว่าร้าน Etsy อ่ะ มัน spoil
อืมอืม
มัน
อืม
อืม
spoil แต่ว่าถ้าเกิดนานๆเข้าไปแล้ว เออ ยอดขายอาจจะตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ ก็ต้องลองเปิด ad ต้องลองทำ listing อะไรให้ดี แล้วก็คำนวณต้นทุนอะไรดีๆอะค่ะ อย่าง stat ที่เอเล่าให้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ไอเนี้ยค่ะ ที่เอได้กำไรร้อยดอลนะคะ ร้อยเกือบเก้าสิบดอลนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นสินค้า digital product พอวัน digital product ปุ๊บมันไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นแก้ว
อืมอืม
อืมต้นทุนก็สูงหน่อย
ต้นมันก็จะมีต้นทุนในการขนส่งด้วย แล้วก็ไหนจะแตกเอย แต่จะอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องคำนวณให้ดีๆสำหรับตรงนี้นะคะ
ก็ที่ฟังมาเนี่ยก็เยอะเลยนะครับที่จะต้องกลับไปแก้สำหรับคนที่ยิงแล้วขาดทุนอยากให้สรุปสั้นๆให้หน่อยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยขออีกทีหนึ่งให้แบบสั้นๆหน่อยเอาไม่ยาวมากเท่ากับเมื่อกี้
อย่างแรกนะคะ Etsy Ad อะค่ะ คนส่วนใหญ่ที่ถอดใจไปก่อนอะเพราะว่าเขา ได้รับประสบการณ์มาประมาณนั้นแหละค่ะ เผาเลย เผาเงินเลย อะไรอย่างเงี้ย อยากเห็นผลเร็วๆ
อืม
อ่า ก็จะมีคนที่แบบใจร้อน เขาแบบลงเงินแล้วเขาไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นยอดเดือนสองเดือนอ่ะ คิดดูมันนานๆนะ เออ แต่ว่าเขาไม่เห็นยอดหรือว่าแบบเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ optimize ไม่ได้ อยู่ใส่ keyword ไม่ได้ สร้างแคมเปญไม่ได้ สร้าง target ไม่ได้ โอ้โห หงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิดไหมล่ะ ถ้าเป็นพี่โคพี่โคว่าแบบ
ผมไม่ยิงถ้าแบบเนี้ยเออ
อืม
ถ้าถามว่าผมไม่ยิงนะเพราะว่าอย่างอย่าง Facebook Ad ที่ผมยิงเนี้ยไม่กี่ชั่วโมงผมก็ปิดละถ้า performance ไม่ได้
อ่า
นี่ให้มารอหกสิบวัน ถ้าผมไม่เข้าใจ mindset ก็ก็ก็คือปิดไปนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> วันเดียวก็ปิดแล้ว
มันจะดูแบบ โอ้โห ดูแบบเลื่อนลอยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นสินค้าที่แบบ print on demand ดิจิตอลที่แบบไม่ต้องไม่ต้องเฝ้า ไม่ต้องดูอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เราก็อยากจะให้ใจเย็นกันแบบนิดนึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกละค่ะว่าระบบ Etsy Ad ก็เหมือนกัน ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ให้นะ ให้มันน้ำมากก็ไม่ดี ร้านเน่า <laughs> ต้นไม้เน่า ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราแบบใส่ใจมัน คอยดูมัน ให้มันให้ระยะเวลามันเติบโตอะค่ะ อย่างเอ๋อะทำ Etsy มาประมาณเจ็ดปีละ โดนแบนไปก็สิบกว่าล้าน รู้สึกว่า Etsy อะค่ะ ค่อนข้างจะ ad ของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา ก็คือต่อให้ bid เยอะอะ แต่มันใช้เงินไม่หมดอะ มันก็ไม่หมด
อืม <chuckles>
อ่ามันมันก็ไม่ burn ของเรา
มันก็ไม่ burn ใช่ มันก็ไม่ burn แต่ว่ามันเลือกที่จะแบบ มันไม่ burn อะ เออ งงมากเลย คือแบบช่วงเทศกาลเนี้ยขายดีมากเลย แบบอยากเผา เผาไว้ มันก็ได้ยอดแบบ สามสี่ เท่าอะ อยากให้แม่งเผาเยอะมาก เยอะมากเลย แบบอยากขึ้นขึ้นอีกอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่เผา ให้เท่านี้แหละเพดานละ
อืม
ไม่เอาเผา ก็เลยคิดว่าเนี่ยค่ะ การปรับแต่งสินค้ากับปรับแต่ง ad อะค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับใครที่กำลังทำอยู่ก็ลองเอาไปวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ได้เห็น mindset เนาะ
ครับ
ว่ามันมันแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นเนาะ
อืม
เออที่แบบที่อื่นใจร้อนได้ที่นี่ต้องใจเย็น
อา ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณ host อลิสมากนะครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ใน อี พีหน้าครับ
เจอกันทุกวันศุกร์นั่งฟังชิวๆแล้วคิดที่ไปด้วยกัน ไม่ต้องซีเรียสนะ ฟังกันให้สนุกพร้อมลุยออนไลน์ ไปกับขี้เกียจศาสตร์